แต่ว่าตอนนี้เรามีอีกหนึ่งคนที่คนดูเป็นคนเลือก โอ้โห ถึงแม้คนดูไม่เลือกนะฮะ ผมเชื่อว่าคงจะแบบ คงจะคิดหนักเลยทีเดียว ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ น้องเก่งนั่นเองครับ นี่ สวัสดีน้องเก่งครับ ไอ้อย่าเติมหน้าลาว
ไอ้ยาอะไรอ่ะ
เติมหน้ามาลาว
ยังนี่
ยังนี่ เป็นไงบ้าง
<laughs> ก็ดีฮะแต่ตอนแรกกลัวจะคนจะไม่ get เฉยๆครับ เพราะว่ามันมันดูยากมันมันมันดูคนละแบบ
สิ่งที่สิ่งที่น้องเก่งกลัวกับเพลงบุษบา
อืม
ทำไมถึงกลัวทำไมถึงกลัวว่าสิ่งที่เราจะถ่ายทอดออกไปคนดูจะไม่รู้สึกทำไมถึงกลัวแบบนั้น
เพราะว่าเราเอามาทำใหม่ในมุมมองของเราซึ่งเรามาอ่านตัวเนื้อหามันมันเป็นเหมือนปรัชญามากกว่าครับว่าสุดท้ายแล้วดอกไม้มันก็จะหายไปไปเนี่ยแล้วตอนแรกที่ตีความไว้โชว์มันจะ
อืม
dark กว่านี้มาก
อืม
แต่ว่าพี่โจ้เขาก็ตัดไปแล้วก็ให้เหลือประมาณนี้ที่มันกลมกล่อมประมาณนี้
อืมจริงๆแล้วความตั้งใจเดิมที่อยากจะให้มัน dark กว่านี้มันจะ dark ไปถึงไหนครับ
dark มากพี่
จริงป่ะ
dark มากแบบ dark มาก
ทำไมถึงอยากทำแบบนี้เพราะอะไร
ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดสนุกไปเลยถ้าไม่เสียใจก็แบบโหแบบเสียใจไปเลยอ่ะ
อ
คือให้มันสุดก็สุดไปเลยแบบนี้ฮะ
ืม อยากให้เป็นแบบนั้นแล้วคุยกันไปคุยกันมายังไงทำไมถึงกลายมาเป็นเวอร์ชันนี้
เอ่อจริงๆต้องขอบคุณตัวดนตรีจริงๆคือจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ทำดนตรีให้กันนะครับชื่อแม็กนะฮะแม็กเขาก็จะทำดนตรีให้เราคือคุยเพลงกับแม็กตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าจะเอาเพลงอะไรดีแล้วก็สรุปที่เพลงนี้แล้วก็มาคุยกับพี่เดอะบิกินพี่เดอะบิกินก็โอเคก็เลยทำเป็นเพลงนี้ฮะ
ครับ อืม นะ กลายมาเป็นแบบนี้แล้วรู้ไหมว่าตอนนี้คนทวิตเตอร์คนนู่นนี่เขาบอกว่าเขาชอบคุณมากนะ
นะฮะ <chuckles> ไม่รู้
อยากบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ถ้าเกิด
เขาเลือกคุณโหวตคุณขนาดนี้คุณเก่ง
อ๋อเออฮะ
เขาชอบคุณขนาดนี
ครับก็ดีใจครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับเอ่อถ้าเกิดมีความเขาเรียกอะไรมีความสุขกับโชว์ของผมก็ผมอยากให้กลับไปรักตัวเองมากๆเลยนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนี้
้ นะน้องเก่งเขาจะพูดเสมอนะครับไม่ว่าจะสัมภาษณ์เขากี่ครั้งก็ตาม
<laughs>
เขาก็จะบอกว่าอยากให้ทุกคนกลับไปรักตัวเอง
อืมใช่ครับ
อยากให้มีความสุขกับตัวเอง
ใช่
ทำอะไรก็ทำที่ตัวเองรักไม่เดือดร้อนคนอื่นพอ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
เมื่อกี้สัมภาษณ์พี่โจ
นะ
พี่โจบอกว่าตอนที่น้องเก่งร้องบุษบาบนเวทีเนี่ยน้องเก่งสามารถดึงความใกล้พี่ป๊อตบนเวทีได้ได้ค่อนข้างใกล้เคียงมากเราเรารู้สึกไงบ้างเวลาเราร้องบนเวทีสำหรับเพลงนี้
จริงๆมันเป็นเพลงของรุ่นพี่เลยนะฮะเพราะว่าพี่ป๊อตก็เอ่อผ่านเวทีโค้กมิวสิกอวอร์ดแล้วก็โค้กมิวสิกอวอร์ดเหมือนกันก็
อืม อืม
จริงๆตอนแรกกลัวด้วยว่าจะโดนเปรียบเทียบแต่ก็คิดแล้วว่ามันต้องฉีกเวอร์ชันเดิม
เพื่อที่จะไม่ให้เปรียบเทียบ
ใช่ใช่ฮะ ใช่ แล้วก็
อ่ะแล้วก็อ่ะ
อ่าอ่าอ่า และแล้วก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในเวอร์ชันนี้แล้วก็มันเป็นเวอร์ชัน ที่มันหลอนด้วยนิดๆ dark แล้วก็ มีความเป็นไทยด้วยเออมันเป็น <laughs> เวอร์ชันอะไรวะ
<laughs> สลิม
อ่าแล้วตอนจบ
มิดชิดรวมมิตร
ตอนจบก็ยังตอนจบก็ยังไม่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 ได้แบบว่า แล้วมาอะไรแต่ว่าดึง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 
เฮ้ยแต่พี่ชอบมากนะ
เออ เออ
เผื่อนี่ตอนแรกคิดว่าไอ้ดนตรีมันมันนี่จะได้ฟังเราร้องอีกท่อนนั้นน่ะ
เอออ๋อ กำลังบิวใช่ไหม
ไม่ เสียดายมันจบซะนะ หนึ่งคำถามที่ผมเชื่อว่าผมอะกับตัวน้องเก่งเนี่ยเข้าใจว่าบุษบาหรือเพลงนี่ความหมายมันคืออะไรแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเห็นว่าเราพูดคำว่ามัน dark มากมันความหมายที่เก่งตีความของบุษบา คือ
บุษบาจริงๆมันคือเอ่อถ้าเราอ่านนะฮะมันคือเหมือนดอกไม้ใช่ไหมครับดอกไม้มันสวยงามมันก็มีเต็มไปหมดในโลกใช่ไหมแล้วก็เด็ดขึ้นมาร้อยเด็ดขึ้นมาร้อยเด็ดขึ้นมาร้อยแต่สุดท้ายมันก็หายไปจนได้แบบนี้ครับก็เหมือนกับความเป็นตัวตนของเราแบบนี้ถ้าปล่อยให้คนอื่นพยายามที่จะเอาไปหรือว่า
ดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะไม่เหลืออะไรเลย
สุดท้าย ใช่ครับ ก็คือให้ทุกคนพยายามที่จะ อ่ารักในตัวเองรักในการใช้ชีวิตแบบนี้ครับ
อืม
อย่าเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนอย่าใช้ชีวิตให้มันสูญเปล่าชีวิตคือสิ่งมีค่าสวยงามเหมือนกับดอกไม้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราใช้โดยการแบบว่า
อืม
เด็ดไปเรื่อยๆเด็ดไปเรื่อยๆทุกวันอ้าวมีนี่ก็เด็ดไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไรเลยคุณค่ามันก็ไม่มี
อืมเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือความหมายรวมๆของเพลงนี้ที่น้องเก่งพยายามจะถ่ายทอดแต่ไอ้คำว่า dark กว่านี้มันจะเป็นยังไงมันจะมืดยังไงมันจะโหดกว่านี้ยังไงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
<chuckles> อ่า
เอาเท่านี้ก่อน
อ่าอ่า
แล้วเดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้า ถ้าเก่งเขาได้มีโอกาสถ่ายทอดคุณผู้ชมได้รู้แน่นอน
อ่า
ว่า dark ในความหมายของเก่ง
<chuckles>
จะขนาดไหนนะครับอ่ะโอเคสุดท้ายฝากหน่อยอาทิตย์หน้า
ครับ
The Voice ของเก่งจะเป็นยังไง
<clears throat> นั่นแหละครับเป็นความ <chuckles> เป็น
อะไร อะไรคือนั่นล่ะครับ
คือครั้งที่แล้วตอนร้องเพลงชู้ใช่ไหมผมกลับไปดูตัวเองว่าเฮ้ยทำไมทำดีขนาดนั้นแล้วแบบก็เลยพี่ใช่ไหมว่าสองอาทิตย์ก่อนที่ผมจะเลิกบุษบาคือผมเครียดมากเลยเอาไงดีวะ
เออ <laughs> เพราะทำดีมากไง
ก็คือ ใช่คือไม่ได้ว่าทำดีมากกว่าคนอื่นหรืออะไรแต่หมายถึงว่าเราตั้งขีดจำกัดไว้ประมาณนี้ฮะแต่มันมันิเกินจากที่เราคิดไว้สำหรับตัวเราแล้วเราเราจะชนะตัวเราเองไอคนนั้นได้หรือเปล่าแบบนี้ฮะ
เออเออเออ แต่มันเก นเออ เออ
เราก็เลยต้องเอาอีกแนวนึงมาแล้วพอวันนี้ปุ๊บมีคนบอกว่าดีกว่าเดิมผมก็ยังไม่กลับไปดูนะผมก็คงว่าน่าจะเครียดกว่าเดิม
เนี่ยเนี่ย
<chuckles> น่ะผมก็กลัวน่ะ
แล้วต่อไปจะเป็นยังไง
พอพี่คิมบอกผมว่าเฮ้ยดีอีกแล้วอ่ะแล้วคราวหน้าจะทำอะไรบอกโอ้ผมขอกลับไปนอนเครียดแป๊บนึงนะพี่
<laughs>
แต่ผมมีความรู้สึกว่ายังไงก็คงจะเป็นอะไรที่ ผมก็ไม่อยากทำอะไรซ้ำใครอะครับแต่ว่า น่าจะมีความสุขกับการไม่ซ้ำใคร แล้วเหมือนที่เขาบอกอ่าของผม
ของผม อ่ะเออพูดอ่ะช่วยพูด
ของผมก็เหมือนที่ที่พี่กบว่าอะไรแปลกแต่จริงไงเออ
เออคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้น้องเก่งด้วย แล้วผมก็เชื่อว่าน้องเก่งคงจะอยากได้กำลังใจเยอะเลยทีเดียว โชว์แต่ละโชว์เนี่ยไม่ใช่ถูกวางแผนมาแบบว่าเป็นปีเป็นเดือนนะฮะอาทิตย์เดียว นี่มีเวลาอาทิตย์เดียว สู้ๆคนทั้งประเทศยังเชียร์เราอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ขอบคุณน้องเก่งนะครับวันนี้
นะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ